Thing with style is what I call art.
ครับผมสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับเรา Padriew mini4wd อีกแล้วนะครับ บรรยากาศตอนดึกๆนี้นะครับ พาไปดู FMA หนึ่งคันนะครับ FMA คันนี้ก็คือจะเป็นแนว standard หรือว่า bmax ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองไปดู สวัสดีนะครับ วันนี้โอ๊ตนะครับ
ครับผม
โอ๊ตแปดริ้วนะครับ เดี๋ยวไปดูรถของเขากัน ครับ
อ่า
เดี๋ยวผมบอกก่อนเลยนะครับ คันนี้ก็คือเป็น FMA แนวโทนสีแดงนะครับ เดี๋ยวให้โอ๊ตอธิบายแล้วกันครับว่ารถ มันมีอะไรบ้างแล้วกัน เพราะว่าคันนี้ไม่ได้พิเศษอะไรมากเนาะแต่ว่า
ครับผม
เล่น bmax ได้ Standard ได้ เริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยครับ
เริ่มจากข้างหน้าก่อนเลย <coughs> ต้องบอกกันว่า คันนี้คือเราทำมาในธีมสีแดง
ครับ
พยายามหาอะไรสีแดงมาใส่รถ โครงก็เริ่มจากโครงก็เป็นโครงถุง เป็นโครงถุงของ Tamiya ครับผมมันจะเป็นสีแดงแดงแบบ
อ๋อก็คือโครง ไม่
แดงเลือดนก
ไม่ใช่โครงรถกล่องแน่นอนใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นโครง Tamiya โครงสีแดง ครับผมเริ่มจากชุดหน้าก่อนเลย
ครับ
เป็นกันชนฟูลี่ครับผมปีใหม่ล่าสุดสีเขียว
2022 นะครับ
ใช่ตอนแรกคือเราจะใส่สีแดงแต่เราหาของไม่ได้ เราก็เลยมาใส่ตัวสีเขียวแทน
ครับ
ครับผมแล้วก็โลคู่หน้าเป็นโลถ้วย13มิล13มิลสีแดงครับผม แล้วก็ รัดด้วย โล13มิลข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
ช่วยมันจะช่วยให้เกาะรางมากขึ้น ครับผม ถ้า
ตัวนี้ตัวล่างนี่ทำหน้าที่อะไรนะครับบอก
ทำให้เกาะรางให้มันจิกรางลง
เพราะว่า อ๋อเพราะว่าน้องๆน้องๆมือใหม่จะไม่รู้ไง
ครับผม ใช่ ครับผม ต่อไปชุดกลางชุดกลางก็เป็นไม้ ไม้เขาเรียกอะไรนะพี่ตัวนี้ เป็นคาร์บอน เป็นคาร์บอนไฮเกรดแท้ ครับผม
ครับ
อันนี้เราก็ใส่แบบกลับใส่แบบพลิกเห็นไหม
โอเคเห็นชัดเลย
เราใส่แบบพลิก ครับผม
อ๋อ ปกติมันจะกลับด้านได้เหรอใช่ป่ะ
ใช่ครับ จริงๆตัวนี้มันจะใส่กับซูเปอร์ทูแต่ว่าเราก็จะใส่กับ FMA ได้ มันใส่ด้วยกันได้หมด
คือรูน็อตนี่มันตรงกันพอดี
ใช่ครับใช่ใช่
เนาะ
แล้วก็แต่ตัวนี้คือมันจะได้เรื่องจุดศูนย์ถ่วงที่มันใกล้ล้อมากขึ้นด้วย ใช่เพราะ
ใกล้ล้อ
ใช่ครับมันจะแคบมันจะแคบกว่ามันจะแคบกว่าตัวธรรมดา ครับ
ใกล้ล้อกับไกลล้อนี่มีผลกับการวิ่งไหม
มันแล้วแต่สนามพี่ถ้าใกล้ล้อคือรถเราจะโดดจะน่าจะฮุกเร็ว น่าจะฮุกลงเร็วแต่ถ้าสนามเทคนิคมากๆคือเขาจะกางไม้ออก
อ๋อ
ใช่ส่วนใหญ่ ครับตุ้มก็เป็นตุ้มสองชั้นตาม step นะฮะ ครับผม แล้วก็เราไล่ล้อก่อนไปชุดหลังดีกว่าล้อจะเป็นล้อรถกล่องตัวนี้น่าจะเป็น MA รถค่ายแต่จำไม่ได้ว่าเป็นรถของเป็นรถรุ่นอะไรเราไป F มา
เป็นล้อสีส้มนะครับ
ไป F ใช่ไป F มาจากในกลุ่มครับแล้วก็ยาง
สีส้ม
hard ยาง hard ก็เป็นยาง hard สีแดงส้ม
ยาง hard นี่คือยังไม่แข็งมากไม่เหมือน super hard
มันจะเป็นกึ่งกลางระหว่าง hard กับ super hard
แล้วก็ชุดนี้ครับนี่
ตัวตบหน้านี่คือเซตมาเผื่อ อันนี้จริงๆจริงๆขับหน้าทั่วไปก็คือเขาจะมีเสาอยู่แล้วเพื่อไว้ถ่วงหน้าเวลาเจอสนามเทคนิคครับผมไม้เบรกก็เป็นไม้สองแผ่น คือของ FMA เนี่ยข้อดีของมันคือมันจะติดน็อตได้พอดี
คือเราไม่ต้องเจาะ
ใช่มันจะติดน็อตได้พอดีเลยมันจะหมดเรื่องดราม่าเรื่องติดกาวไม้หน้าไป
ตัวโครงเนาะ อ๋อ
ครับผม
แล้วปกติติดกาวนี่ผิดกติกาไหม
คือจริงๆมันอธิบายยากอธิบายยากมากเลย คือถ้าเป็นกฎของ Tamiya คือเขาให้กรณีรถมีปัญหาสามารถติดได้ สามารถติดได้ ครับถ้าไม่มีการตัดเจาะผมว่ามันน่าจะโอเคนะเพราะผมเองก็ยังไม่มีประสบการณ์เรื่องงาน
ใช่
Tamiya มากเท่าไหร่แต่ผมว่ามันน่าจะได้ถ้าไม่ได้ตัดเจาะ
ใช่เพราะว่าอันนี้มันลงรูเดิมได้เลย
ใช่ครับใช่ ต่อไปมาชุดหลัง ชุดหลังก็เป็นโลแดง โลถ้วยสีแดง13มิลเหมือนกัน ครับแล้วก็เป็นโล13มิลธรรมดาเป็นตัวค้ำสังเกตว่าเสาจะสูงกว่าปกติ เสาจะสูงมาก
เออใช่ไม่ได้สังเกต
ใช่
แล้วอย่างนี้ ตามกฎ Tamiya มันสูงขนาดนี้ได้หรือเปล่า
ได้ครับได้
ได้
มันจะอยู่ที่จำนวนโลมากกว่าแต่นี่คือจะช่วยค้ำรางพิงรางเวลาเราโดดลงมาเงี้ยรถมันจะไม่เสียอาการ ครับผม
อันนี้มันขนาดกี่มิล
13ครับผม
ไม่ใช่หมายถึงเสาอะครับ
เสาเหรอเสาเนี่ยผมเหมือนจะเป็นเสาดาบนะ มันสูงขนาดนี้เหมือนจะเป็นเสาดาบนะ
อ๋อ ถ้าเป็นเสาดาบก็ตรงกติกาเขาอยู่แล้วนี่
ใช่เสาดาบนี่คือมันจะได้เรื่องความแข็งแรง และความลื่น ครับ
ใช่
ไม้หลังเป็นฟูลี่เหมือนข้างหน้ามันก็เป็นปีใหม่แผ่นเบรกก็จะเป็นของปีใหม่เหมือนกัน
ใช่เป็นเบรกใหญ่2022นะครับ
ใช่ คันนี้สวยมาก ครับผม
ทำไมต้องดำแดงทำไมต้องแดงล้วนอะไรเงี้ย
คือแต่งรถอ่ะบางทีสไตล์ ของแต่งมันมี มันมีเหมือนกันเราพยายามหาสีที่เราชอบ อันนี้มันเป็น challenge อย่างหนึ่งเวลาเราไปหา F อะไรอะไรเงี้ยหาสีที่เราชอบแบบมันยากเพราะมันก็มีคนที่ชอบสีเดียวกับเรา
ใช่
เราก็ต้องแบบไปแข่งกับเขาไปประมูลกับเขามาเพื่อมาใส่รถเราอะไรเงี้ย
อืม จนกว่าจะได้โทนสีที่เราต้องการ
ใช่ ใช่ครับมันก็เป็น challenge มันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะมันเป็นเสน่ห์
อืม
Tamiya ที่แบบว่าไปหา F อะไรที่เป็นสีที่เราชอบอะมาใส่รถเรา นี่เป็นอะไรที่สนุกมากเลยผมบอกเลย
ครับ
ครับ
ครับ ถัดมาในส่วนล่างนะครับคันนี้เลือกใช้เป็นเบรกน้ำเงิน
อ่า ใช่ก็เหมาะสนามนี้เลย ไหล
ก็คือสนามนี้ที่เราเล่นกันอยู่นะครับมันจะเป็นกระโดดรับ2แผ่น
ๆครับ ครับผม อันนี้เบรกหน้าองศาน่าจะประมาณ3เจียองศา3มิลเบรก ข้างหลังนี่เป็นเบรกเป็นมิลเดียวสีน้ำเงินเลยสีน้ำเงินเลย
อืม
ครับผม ส่วนไฮไลท์คันนี้ก็จะเป็น body นี่เป็น body Max Frame ใช้สี Tamiya แท้ในการพ่น สังเกตง่ายๆสี Tamiya ครับโฟกัสมาเลยครับพี่ สี Tamiya มันจะเรียบ เนื้อมันจะละเอียดมันจะเรียบเนียนดู
อันนี้มันจะออกเหมือนมีแดงมุกนิดๆด้วยนะ
ใช่ครับเป็นแดงมุกแดงมุกกระดำมุกดำเกล็ดมุก
อ๋ออันนี้ คือเราพ่นกระป๋องเดียวใช่ไหมไม่ต้องเอามุกมาพ่นทับใช่ป่ะ
ใช่ครับเป็นกระป๋องเดียวคือสี
อ๋อ
Tamiya เนี่ย มันมีหลายโทนมากมีหลายสีให้เราเล่น มีหลายโทนหลายสีให้เราเล่นมากๆเลย เราเลือกซื้อได้กระป๋องละ200กว่าบาทแต่กระป๋องมันจะเล็กนิดนึงเวลาเราพ่นคือเราก็ ประหยัดนิดนึงไม่ต้องพ่นเยอะคือพ่นรอบนึงพยายามโป๊รอบนึงแล้วก็พ่นทับอีกรอบนึงพอให้จบภายใน2รอบ
แล้ว แล้วในหนึ่งกระป๋องเนี่ยโอ๊ตพ่นได้กี่ body อะครับ
โอ้ยังไม่หมด
ได้กี่ตัว
เพิ่งหัดทำ
เกินหกไหม
ผมว่าน่าจะเกิน
อ๋อ
ถ้าเป็น Max Frame นะแต่ถ้าเป็น body อื่นก็ไม่แน่แต่สี Tamiya เนี่ย
ครับ อืม
มันเหมาะกับทำ body ใสเพราะ body ใสมันทำง่าย
อืม
มันทำง่ายกว่า
อย่างดำนี่ก็ใช่ใช่ไหมดำนี่ก็สี Tamiya อ๋อ
ใช่ครับดำก็สี Tamiya เหมือนกันเป็นเหลือบมุกเหมือนกันจะมีเกล็ดๆนิดนึงสังเกต
อืม
จะสวยมาก คือบางทีเราทำรถอ่ะคนเรามันคือมันมีสีที่เราชอบอยู่แล้ว
อ
มันมีสีที่เราชอบอยู่แล้ว
ืม
คือถ้าเราได้รถเรามีรถที่เราชอบเวลาเราไปเล่นเราไปโชว์คนเนี้ยมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยเราได้แบบใส่ความเป็นตัวเราลงไปในรถเงี้ย มันดูเท่เวลาวิ่งมันจะสวยมันจะเด่นกว่าชาวบ้านเขาเงี้ยใช่มันจะดูแบบเฮ้ยแม่งแบบเฟี้ยวว่ะ
ใช่ เพราะคันนี้เลือกสีได้มาลงตัวมากนะครับอืม
ใช่ ครับผมถ้าได้ Fury แดงอีกหน่อยก็แต่คือหาไม่ได้ไงแล้วคือราคามันก็แรงนิดนึง Fury แดงนี่หายาก
แล้วจริงๆฟูลี่แดงมันของปีอะไร จำได้ป่ะ
โอ้โห
ใช่2015หรือเปล่า
โอ้โห
คุ้นๆนะ ถ้าเป็น 17จะเป็นสีส้มนี่อย่างนี้
น่าจะ ใช่
ต้องตามหากันต่อไป
ฟูรี่แดงนี่ตอนนี้ราคาไป700-800แล้วพุ่งราคาพุ่งครับ
อืม เดี๋ยวเราต้องตามหากันต่อไปครับถ้า
ก็เลยมาจบที่นี่ ใช่
ได้ชิ้นนี้เป็นแดงด้วยนะ
ครับผม
ครบสูตร แต่ว่าตุ้มแดงไม่มีแน่นอนมีไหมไม่เคยเห็น
ไม่มีครับผมไม่มี
<laughs> ถ้ามีก็จะเป็น Lazada นะครับ
ใช่ครับผม
<laughs> อ๋อแล้วก็คันนี้ใส่ มอเตอร์ไลท์แดดไว้นะครับ
เป็น standard ครับเป็นรุ่น standard
คันนี้เป็น standard แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเล่น b max เนี่ยก็แค่เปลี่ยนมอเตอร์แค่นั้นเอง
ใช่
ใช่
คือหลายๆสนามมาที่เล่นที่ได้ขึ้นโพเดียมอ่ะจะเป็นขับหน้า Max Frame นี่แหละจากที่ผมเล่นมาจากประสบการณ์ที่เล่นมาก็คือ
เพราะตอนนี้รู้สึกว่าพวก Super 2 VS พวกนี้ก็จะ
พอได้
พอได้แต่ว่า
พอได้แต่ถ้า แบบว่า prove เรื่องโพเดียมอ่ะ FMA Max Frame เนี่ยแล้วต้องเป็น Max Frame ด้วยผมลอง body อื่นแล้วเห็นมาหมดแล้ว
อืม
เวลาผมไปงานใหญ่ๆอะ standard 350คัน400คันอะ Max Frame นี่ 80%
อื
body อื่นคือมันจะโดดไม่ชัวร์
ม
body อื่นโดดไม่ชัวร์จริงๆ Max Frame นี่คือดูดิพี่ดูมันดิ มันเพียวมันเบา
ใช่ผมว่า
มันใส่ล้อได้หลายแบบ
ถ้าเป็นแบบว่าถ้าเราพูดถึงแบบการแหวกอากาศนะนี่เหมือนลูกธนูเลยเหมือนลูกธนูเลย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มีช่องลม
คือ standard ที่เขาเล่นกันแรงๆคือมันแรงมาก body นี่มีผลมาก
เพราะผมเคยใส่โบเคนจีแล้วก็เล่นแค่เปลี่ยน body ก็ต่างกันแล้วการวิ่งอืม
ใช่ครับใช่แค่น้ำหนักแค่ไม่กี่กรัมอ่ะมันทำให้รถวิ่งเปลี่ยนได้
ใช่
แล้วก็ความลื่นของรถ
อืม ครับ
ครับผม ตรงนี้ก็คือน้องๆที่ไหนชอบสีแดงคือเด็กผู้ชายส่วนใหญ่อ่ะชอบสีแดงอยู่แล้วล่ะ
อย่าง
อันนี้ก็เป็นแนวทาง
แล้วอย่างสีชมพูอ่ะ
เอ้ยมันก็มีผู้หญิงบางคนก็ชอบสีชมพูแต่แนะนำน้องเลยถ้าจะพ่น
อ๋อ
body รถ Tamiya ต้องสี Tamiya เท่านั้นมันจะเนียนมันจะกลมกลืน
อืม ใช่
น้องๆที่มีฝีมืออ่ะผมบอกเลยว่าน้องม.3 ม.4 ที่แบบ แล้วเด็กๆเราเคยพ่นสีโครงจักรยานเงี้ยเรามาใช้เทคนิคนั้นมาพ่นอย่างนี้ก็ได้ พ่นสี Tamiya ก็ได้ไม่ยาก
อืม แล้วอย่างสีธรรมดากระป๋องหนึ่งสัก50 บาทเนี่ยมันพ่นแล้ว
มันจะไม่เกาะ
อ๋อก็คือเวลา
ม วลสีกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สารเคมีที่เขาผสมมามวลสีต่างๆมันไม่เหมือนกันสีรถยนต์สีอะไรมันจะหยาบ
อืม
แต่ถ้าเป็นสีที่ใช้กับเกี่ยวของเล่นพวกเนี้ยมันจะต้องละเอียดต้องเนื้อสีต้องละเอียดกว่า
ใช่
ครับผม
มันก็สมมุติว่าถ้ามันหลุดรางหรืออะไรมันก็กระเทาะได้เนาะถ้าเป็นสีธรรมดา
ใช่ครับ
อืมมันก็จะ
อันนี้ก็จริงๆมันต้องพ่นเคลือบมันจะมีสี Tamiya ที่เป็นพ่นเคลือบอีกทีนึงเพื่อทำให้สีแข็งแรงขึ้น แบบว่าเป็นเคลือบแก้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้พ่น ครับอันนี้คือเพิ่งประกอบเสร็จเลยใหม่ๆเลย
สวยงามลงตัวนะครับสำหรับคนชอบสีแดง
ครับผม สีแดงแรงฤทธิ์
ใช่สำหรับคนชอบสีแดงผมว่า เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่เราดูไว้เป็นแนวทางได้
Max Frame นี่เป็น body ที่สวยโฉบเฉี่ยว
ล็อกนัทสีแดง
ดูเป็นรถแข่งพ่นสีง่ายครับ
อืม
เพราะมันมีแค่4ชิ้น
แล้วก็แยกชิ้นเล็กน้อยได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ไหนเราลองเปิดชมด้านในหนะครับ
ด้านในก็เป็น part แดงถุงแท้เนาะ นี่เลย
อืม แดงทุกชิ้น
อันนี้น่าจะเป็นแดงกล่องแดงกล่องแต่โครงจะเป็นโครงถุง
อ๋อมันคนละ
ใช่
โทนเนาะอันนี้มันจะออกส้มนิดนึง
ใช่ครับ ใช่ใช่
อันนี้จะแดงเข้ม
หายากพี่ part จริงๆ part FMA สีที่เราชอบแม่งก็หายากนะโครงเขียวโครงอะไรนี่ก็หายากนะ
อืม
เพราะว่า แต่ละโครงความเหนียวมันไม่เท่ากัน
ใช่
ความลื่นไม่เท่ากัน อันนี้คือทำเพราะความชอบไม่รู้อาจจะวิ่งลื่นสู้โครงเขียวไม่ได้ก็ได้
อืม
ใช่ เราก็เน้นก็จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน
โครงเขียวก็น่าจะมากับรถที่มีอะไรหมีโคล่าเนาะใช่ไหม
ใช่
อืม
แต่จากที่เห็นเขาเล่นกันโครงเขียวเขาวิ่งดีนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความลื่นของโครงเวลามันจ้ำกับรางหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่โครงเขียวจะวิ่งดี
แต่การประกอบ ก็ส่วนหนึ่งเนาะ
ใช่ครับล้อตรงๆคันนี้สังเกตว่าล้อจะตรงมาก ทำมาดีมากตั้งใจแบบว่าทำมาให้ตรงที่สุด balance ดีที่สุดลื่นที่สุด
ครับ
ครับผม
สำหรับคัน โทนสีแดงนะครับในวันนี้ FMA โทนแดงนะครับ ก็มีแนวทางการทำอยู่ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดน้องๆมือใหม่รุ่นใหม่ๆนะครับสนใจจะเล่นนะครับก็ดูไว้เป็นแบบอย่างได้อาจจะ
เข้ากลุ่ม Tamiya เยอะๆแล้วก็ F ของ
ใช่ อาจจะไปปรับแต่งให้เข้ากับสไตล์ที่เราชอบก็ได้นะครับ
F ให้ทัน
การประกอบนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ส่วนแล้วแต่บุคคลนะเนาะว่าใครจะ ทำได้ลื่นกว่ากัน ครับแล้วก็รายละเอียดของคันนี้นะครับก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครสนใจจะเล่นนะครับก็ หาดูตามเพจได้นะครับแล้วก็ ถ้าชอบแข่งก็งาน Tamiya นะ
ก็ฝากกดติดตาม YouTube Channel Padriew mini4wd ด้วยนะครับผม
แปดริ้ว ครับผม
กดไลค์กดแชร์แล้วเราจะมีคอนเทนต์ดีๆมานำเสนอครับผม
ครับขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทดสอบวิ่งกันนะครับผม
อ้าว อันนี้เดี๋ยวเราจะลองวิ่งให้ดูสักหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะคิดว่าทำมาโชว์เฉยๆนะครับ
อันนี้เราเล่นแบบไหลๆลื่นๆ
ครับ
ครับผม
อันนี้ถ่านเท่าไหร่
น่าจะประมาณ 1.38 ไป สวยมาก สวยงามแบงค์เร็ว โอเคนะครับทุกคน
ครับผม วิ่งได้จริงนะครับวิ่งได้จริง ปึ๊บ
มานิดนึง
สรุปแล้วคันนี้วิ่งได้จริงนะครับ
จริงๆ จริงๆคันนี้เติมถ่านได้อีกแต่คือกลัว
อืม
body เป็นรอยเดี๋ยวหลุดก็คือเอาแค่แบบ เซิร์ฟพอเพราะว่าสวย ทำแล้วรักครับผม ทุกคนทำรถแล้วรักรักรถทุกคนแหละครับฝากกดติดตามด้วยครับผม
ครับ โอเค อ่า